Ferbie
เธอคือเป็นตาแพงแท้เหรอ อิ่มอ่ะ อิ่ม
ขอให้ได้อยู่กับคนนะ
ฮะ
ขอให้ได้อยู่กับคนนะ Ferbie
อะไร
Ferbie
มันชื่อฮะ เอิ้นหยัง
ฮะ
เอิ้นว่าหยัง
Ferbie
ฮะ
มันชื่อ Ferbie
มันชื่อ Ferbie เหรอ วันนี้นะ ตัวนี้นะ
Ferbie
เอาเหรออ้า Ferbie โอ้โหเสียงจาก หมาชอบ เพื่อนนี่ก็มักเล่นนะ มักเล่น Ferbie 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 นี่
เดี๋ยวมันได้มันติดคนเนี่ย
เออ มันก็ติดเลยเนาะ
Ferbie
เสียง ไลฟ์สดเรื่องหมาดีกว่าเนาะ เอาบ่